ค่ะ เรียนท่านรองผู้อำนวยการแก้วเก้าสวยสมนะคะ แล้วก็คณะครูทุกท่านนะคะ ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ อังคสุดาบำรุงสุขนะคะ ครูชำนาญการพิเศษค่ะ สำหรับการนำเสนอ การปฏิบัติงานของข้าราชการครูนะคะ ห้องของดิฉันนะคะ มีเด็กนักเรียนทั้งหมด สามสิบ คนค่ะ ค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์ โรคระบาดโควิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ เหมือนกับที่คุณครูตั๊กบอกนะคะ ว่าเรามีการ พี แอล ซี กันนะคะ ว่าเราจะทำ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนกันอย่างไรในช่วงสถานการณ์อย่างนี้ ก็มีข้อเสนอกันมาเยอะว่าจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่สรุปได้ว่าเราจะมีการสอนแบบออนไลน์ค่ะ ทีนี้ ช่วงแรกๆที่เด็กมาเราก็สอนปกติใช่ไหมคะ มีอยู่ช่วงหนึ่ง แต่พอ สถานการณ์โควิด เราก็เลยแบ่งกันสอนค่ะ โดยแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ก็คือในส่วนของครูประจำการ ของครูพี่เลี้ยง แล้วก็ของน้องนักศึกษาฝึกสอนนะคะ ในส่วนของครูประจำการเราจะสอนเนื้อหาที่เป็น เนื้อหาที่ให้เด็กได้เกิดกระบวนการ เสริมที่ว่าเขาเขาจะต้อง สามารถที่จะเรียนต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นนะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับอย่างเช่นเนื้อหา คณิตศาสตร์ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ พวกนี้นะคะ ในส่วนของครูพี่เลี้ยง ก็จะให้น้องๆทำในส่วนของคลิปการท่อง อ่า อย่างสมมติว่าถ้าเด็กๆเข้ามาโรงเรียนปกตินะคะ เขาจะต้องอย่างเช่น หนึ่งปีมี สิบสอง เดือนนะคะ สัปดาห์หนึ่งมี เจ็ด วัน โอ เอ็น อี วันหนึ่ง กอไก่ เอ บี ซี พวกนี้ค่ะ ก็จะให้น้องๆพี่เลี้ยง แบ่งกันในระในระดับสายชั้น อนุบาลสอง ก็คือ สาม ห้องเนี่ยน้องจะแบ่งกันเลยนะคะ แล้วก็พอคลิปที่ออกมาก็คือเราก็จะกระจายทุกห้องจะได้รับคลิปอันนี้หมด แล้วเราก็ส่งทยอยส่งกันไปในแต่ละวันค่ะ ส่วนในของ ส่วนของน้องนักศึกษาฝึกสอน ตอนแรกก็ยังว่า เอ๊ะ น้องมาแล้วไม่มีเด็กสอนเนี่ย จะทำยังไงให้เขาเกิดประสบการณ์ ก็เลยให้น้องสอนในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ค่ะ อย่างเช่น อ่า หน่วยต้นไม้อย่างเงี้ยนะคะ คือ เราทำเทอมนี้สิบแปดหน่วยใช่ไหมคะ น้องทุกคนก็คือจะ น้องเตรียมทำสื่อพวกนี้ไว้สำหรับสอน แต่ว่าสถานการณ์อย่างนี้สอนจริงไม่ได้ ก็เลยให้น้องแบ่งกัน สามคนในสายชั้นอนุบาลสอง ก็สิบแปดหน่วย แล้วก็แบ่งกันสอน แล้วคลิปที่ได้ก็คือเหมือนเดิมค่ะ เราจะส่งกันทุกห้องในสามห้องเรานะคะ ก็ การนำเสนอ คลิปการสอนก็อย่างที่ท่านรองได้ติดตามนะคะ ที่น้องๆทำกันไป แล้วก็ครูพี่เลี้ยงและก็ครูประจำการทำค่ะสำหรับในเรื่องของ ผลงานการปฏิบัติงานนะคะ อันนี้ดิฉันก็ได้ทำหัวข้อนะคะ ตามที่ทาง ท่านรอง อ่าวัชราบอกเลยนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก็ได้ได้ทำเอกสารตามเนี้ยครบครบนะคะ แต่ส่วนที่จะนำเสนอเพิ่มเติมที่ว่าที่เห็นเป็นรูปธรรมนะคะอ่าอย่างดิฉันสอนเกี่ยวกับมีการส่งคลิปพัฒนาการใช่ไหมคะว่าให้เด็กๆเด็กๆจะต้องประเมินพัฒนาการเนี่ยตามตามเล่มเล่มนี้ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะประเมินเด็กอย่างไร เราก็เลยคิดกันว่าเราทำคลิปส่งให้เด็กๆดูดีกว่า ก็แบ่งกันเหมือนเดิมค่ะ ในสายชั้นอนุบาลสองเราก็มีการอัดคลิปนะคะ อย่างเช่นการร้อยลูกปัดนะคะกิจกรรมปั้นดินน้ำมัน คืออะไรที่เป็นภาคปฏิบัติได้อะในเนี้ยเราก็แบ่งกันแล้วก็อัดคลิปส่งไป ทีนี้จากที่เด็กๆได้ได้ดูคลิปนะคะ แล้วเด็กๆเขาก็มีผลงานส่งกันมาทางกลุ่มไลน์นะคะ อันนี้นะคะก็คือผลงานของเด็กๆที่ส่งกันมานะคะ อันนี้ก็ได้เก็บรวบรวมออกมาให้เห็นเป็นภาพเป็นภาพที่ชัดเจนนะคะ แล้วนอกจากนี้ท่านรองบอกว่าการประเมินพัฒนาการของเด็กเนี่ยควรที่จะให้เด็กช่วยงานบ้านบำเพ็ญประโยชน์อะไรอยู่กับบ้านช่วยงานบ้านที่เขาทำได้เนี่ยค่ะเขาก็จะส่งกันมานะคะพับผ้าบ้างล้างจานถูบ้านรดน้ำต้นไม้เนี่ยค่ะตามที่เขาส่งกันมาดิฉันก็รวบรวมออกมานะคะ ให้เห็นเป็นรูปธรรมค่ะนอกจากนี้นะคะ อย่างเช่น การปั้นดินน้ำมันตอนนี้ห้องเราจะเน้นพัฒนาการถ้าเราทำให้กล้ามเนื้อมือของเขาแข็งแรงนะคะ เขาจะสามารถที่จะขีดเขียนได้คล่องขึ้น ก็เลยเน้นว่าน้องๆนะคะ ให้มีการปั้นส่งส่งวิเราเรียนทางนี้นะคะก็จะมีเด็กที่เข้าเรียนอยู่ประจำเลยประมาณสัก สิบถึงสิบสอง คนต่อวันนะคะ เพราะว่าจากการสอบถามแล้วส่วนใหญ่คือผู้ปกครองทำงานกันค่ะไม่สามารถที่จะเข้ามาเรียนมีตได้นะคะ แต่ว่าในห้องมีทั้งหมด สามสิบ คนเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้า คนที่ใช้วิธีการเรียนแบบ on hand นะคะ แล้วก็ สิบสอง คนที่เรียนทางมีตได้ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะดูจากคลิปที่คุณครูส่งไปอะค่ะ บางคนก็ไม่สามารถที่จะดูในช่วงขณะที่เราส่งไปได้ เขาก็จะดูย้อนหลัง แล้วก็ส่งงานส่งกันบ้านกันสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะ บางทียังส่งส่งกันมาอยู่เลยนะคะ แล้วก็วิธีที่จะได้รู้ว่าเด็กๆทำงานจริงไหมอะไรจริงไหม เราจะมีการเช็คเช็คตลอดเลยค่ะว่าสมมุติว่าเด็กคนนี้ส่งส่งกันมาแล้ว อ่าส่งงานจริงไหมเราก็จะมีแบบเช็คทุกวันเลยค่ะ ลงในอัลบั้มให้เด็กๆดูว่าตอนนี้ มีที่คุณครูเช็คอยู่ทั้งหมดสมมุติว่า สิบห้ารายการอย่างเงี้ยคนไหนที่มีพัฒนาการทำอะไรส่งมาส่งมาคุณครูก็จะเช็คเช็คเช็คให้เขาดูตอนนี้เท่าที่ดูนะคะจากเด็กสามสิบคน ส่งกันมาที่ผู้ปกครองยังไม่ได้ส่งพัฒนาการด้านใดเลยมีอยู่ประมาณห้าคน นะคะแต่ก็ได้โทรติดต่อประสานกันอยู่เรื่อยๆนะคะว่าว่าว่าอย่างไรเขาก็บอกว่าคุณครูเดี๋ยวตามส่งทีหลังนะแต่ว่าเรื่องงานเนี่ยขอเป็น on hand แล้วนะคะก็ ไม่ได้ไม่มีเวลาที่จะส่งเข้ามาในกลุ่มก็จะมีเอกสารที่นำมาส่งเวลามารับเงินบ้างมารับนมบ้างก็จะเอามาส่งตอนนั้นนะคะ
ที่ห้าคนนี่นะ
ค่ะมีประมาณห้าคนค่ะ
ที่ว่าเขาไม่ได้ทำเนี่ยนะ
ค่ะที่ว่าเขาไม่
แล้ว
ไม่ไม่สามารถที่จะจะ อ่าเรียนทางมีตได้หรือว่าเรียนออนไลน์ในปัจจุบันได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าที่มีปัญหา อ๋อมีข้อจำกัด
ค่ะ
แล้วไอ้ไอ้แบบที่เราเช็คเขาเนี่ยหมายถึงแบบที่เช็คงานเนี่ยเราแยกไหม
แต่
หมายถึงเราเราใช้อ่าเล่มเดียวหรือเราแยกอันนี้เป็นเรื่องหน่วยนะเรื่องคลิปพัฒนาการนะเรื่องประเมินพัฒนาการนะ
หมาย คือเหมือนกับว่าจะจะแยกเป็นวันนะคะน้องคะเป็นอัลบั้มเป็นวันเลยแล้วก็ลงวันที่เลยว่า
หรือรวมหมดเลย อ๋อวัน อ๋อ อ๋อว่าวันนี้เราให้งานอะไรวันนี้เราให้งานอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อแล้วเราแยก
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะเช็คใครส่งมาก็เช็คเช็คเช็คแต่ตรงส่วนของพัฒนาการนี่ก็คือ
โอเค
เราจะเช็ค มีมีหัวข้อเลย เดี๋ยวหนูจะปริ้นออกมาให้ดู
เพราะการเช็คแต่ละห้องมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละห้องกำหนดเอง
ใช่ ค่ะ
ในเรื่องงานของตัวเองแต่สิ่งที่ใช้เหมือนกันก็คือคลิปประเมินพัฒนาการคลิปหน่วยนี่นะที่นักศึกษาทำถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยเราก็จะทำเป็นคลิปในเรื่องเน้นการท่องจำถูกไหม
ค่ะ
อ่าโอเค เข้าใจ
ค่ะอันนี้นะคะก็คือ อ่าหลักฐานที่เด็กๆเขาได้เรียนนะคะปั้นดินน้ำมันแล้วเขาก็ส่งกันมานะคะ แล้วก็ที่ที่บอกว่าทุกวันก็คือจะมีการสอนปั้นดินน้ำมัน เด็กๆที่เขาเข้ามาทางนี้น่ะจะสนุกสนานกับการปั้นเดี๋ยวนี้จะเริ่มชินแล้วค่ะเหมือนกับว่าคุณครูสอนปั้นปูนะเริ่มทำตามครูเลยตั้งแต่ขั้นแรกอย่างเงี้ย เขาก็จะทำตาม
ให้ให้เวลาเขาไหม
ให้เหมือนช่วงที่เราสอนนี้นะคะน้องคะ
อ๋อ
ค่ะ
ทำให้ดู
ก็คือปั้นปั้นให้ดูแล้วน้องเขาก็ทำตามกันเลยตอนขณะนั้นเลย
แล้วเด็กที่ไม่ได้เข้ามีแล้วค่ะเขาได้ทำไหม
อ่าจะส่งเป็นคลิปวิดีโอการปั้นลงไปในไลน์ค่ะ
คลิปให้เราดู อ่าแล้วก็ถ่ายถ่ายภาพส่งให้เราดูว่าสิ่งที่เขาทำสำเร็จแล้ว
ใช่ ค่ะลงไปในกลุ่มแล้วก็เอาคลิปที่นำเสนอวันนั้นอย่างสมมุติว่าปั้นปูอย่างเงี้ยก็ส่งไปในไลน์กลุ่ม
โอเค โอเค
เพราะว่าผู้ปกครองมีถามเหมือนกันว่าคุณครูคะแล้วคนที่ไม่ได้เรียนมีดอ่ะจะทำยังไงต้องส่งงานไหมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณครูส่งคลิป
อ่า อ่า
ส่งคลิปการปั้นการอะไรไปให้แล้วก็ดูนะคะแล้วก็
อ่า ให้กลุ่มในกลุ่มนะ
ส่งผลงานในกลุ่มค่ะส่งผลงานกลับมา
เพราะว่า
ทีนี้อ่าบางคนก็ ส่งกลับมาบางคนเขาบอกว่ามีคะแนนไหมคะคุณครูก็บอกว่าจริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของพัฒนาการของการประเมินพัฒนาการอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้เขาส่งมา ค่ะ
ต้องขอไอ้นะปั้นดินน้ำมัน
ค่ะปั้นดินน้ำมัน อันนี้จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ
แล้วมีมีที่จะนำเสนออะไรไหมโชว์ป่ะน้องเก๋
ค่ะ
โชว์อะไรไหม
มีค่ะ
ขอไปดู แปลว่าเด็กเด็กที่เข้ามีตเนี่ยมีสิบสองคนเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายเลยใช่ไหมสิบสองคนเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็ก เอ่อเด็กห้าคนคือเด็กที่ตามงานแต่ว่าไม่ได้หายไปไหนเลยนะห้าคนและอีกสิบสามคนนี่ก็คือเรียนระบบ
ค่ะ
อ่าคลิปใช่ไหมดูย้อนหลังได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเด็กอะวัยอนุบาลสองเนาะมันต้องมีผู้ปกครองประกบ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีผู้ปกครองประกบอะมันก็ ทำไม่ได้นะเด็กอะอย่างการทดลองหรือว่าพัฒนาการร้อยลูกปัดอะไรต้องมีผู้ปกครองดูแล
ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ